บวชเพื่ออะไรนะครับบวชเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าบอกนะครับ ถ้าเราไปจับเงินจับทองอยู่ ฉันทะราคะนันทิตัณหามันก็เกิดตาม ความต้องการ ราคะความกำหนัด นันทิความเพลิน โยมถวายเงินไปก็ใช้เงินเพลินไปเลย เกิดตัณหาอีกนะครับไม่หลุดพ้นนะครับไม่หลุดพ้นไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อความดับ นะครับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อมรรคผลและนิพพาน ครับก็ขอ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคน ญาติธรรมทุกท่าน ที่อยู่ณที่นี่ ขอแสดงความเสียใจกับทางเจ้าภาพ ทางลูกหลานของผู้ทำกาละ ขอความบันเทิงจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายในการที่จะได้รับสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นคำสอนของพระศาสดาของเรา ซึ่งได้ทรงตรัสเอาไว้ มากมาย เกี่ยวกับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของสัตว์ทั้งหลาย ว่ามีได้ด้วยเหตุไรบ้าง การเกิดมีได้ด้วยเหตุไร การแก่มีได้ด้วยเหตุไร การตายมีได้ด้วยเหตุไร ความโศกมีได้ด้วยเหตุไร ความพินาศ มีได้เพราะเหตุใด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเพราะเหตุไร เราก็จะได้สดับรับฟังตาม สมควรแก่เวลา ภิกษุทั้งหลาย ชีวิตนี้น้อยนัก สัตว์ย่อมตายแม้ภายในร้อยปี ถ้าแม้สัตว์เป็นอยู่เกินหนึ่งร้อยปีไซ สัตว์นั้นก็ย่อมตาย เพราะชราโดยแท้ ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะสิ่งที่ตนยึดถือว่าเป็นของเรา สิ่งที่เคยหวงแหนเป็นของไม่เที่ยงไม่มีเลย บุคคลเห็นว่าสิ่งนี้มีความเป็นไปต่างๆมีอยู่ ดังนั้นแล้ว ไม่พึงอยู่ครองเรือน บุรุษย่อมสำคัญสิ่งใดว่า นี่เป็นของเรา จำต้องละสิ่งนั้นไป แม้เพราะความตาย บัณฑิตผู้นับถือพระพุทธเจ้า ว่าเป็นของเรา ทราบข้อนี้แล้ว ไม่พึงน้อมไปในความเป็น ผู้ถือว่าสิ่งนั้นๆเป็นของเรา บุคคลผู้ตื่นอยู่แล้ว ย่อมไม่เห็นอารมณ์ อันประจวบด้วยความฝันแม้ฉันใด บุคคลย่อมไม่เห็นบุคคลผู้ที่ตนรัก ทำกาละล่วงไปแล้ว แม้ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลย่อมกล่าวขวัญกันถึงชื่อนี้ ของคนทั้งหลาย ผู้อันตนได้เห็นแล้วบ้าง ได้ฟังแล้วบ้าง ชื่อเท่านั้น ที่ควรกล่าวขวัญ ถึงความเป็นบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว จักยังคงเหลืออยู่ชนทั้งหลายผู้ยินดีแล้ว ในสิ่งที่ตนถือว่าเป็นของเรา ย่อมละความโศก ความร่ำไร และความตระหนี่ไปได้ เพราะเหตุนั้น มุนีทั้งหลายผู้เห็นซึ่งนิพพานเป็นแดนเกษม และอารมณ์ที่เคยหวงแหน ได้เที่ยวไปแล้ว บัณฑิตทั้งหลายกล่าวการไม่แสดงตนในภพ อันต่างด้วยนรกเป็นต้น ของภิกษุผู้ประพฤติ
การคนขับเพราะว่า
เป็นต้น ย่อมไม่ปรากฏ
กัลยาณมิตรก็ยังไม่เคย
สัตว์เหล่านั้น
นะครับ
ได้เสวยทุกข์
ยังถือประเพณีเก่าๆอยู่นะครับ
ความเดือดร้อน
ตามที่
ความพินาศ
เขาเคยทำนะครับ
ได้ตั้งอยู่ปฐพี
มี
ป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้
ครับ
ก็พอแล้ว
เสร็จจากวางดอกไม้เสร็จนะครับก็ขอให้
ผู้จะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง
กัลยาณมิตรไปที่
พอแล้วผู้จะคลายกำห้นัด
ต้นไม อยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับ
พอแล้วผู้จะหลุด
เพราะว่ามีของ
เป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ดะ ไม่พร้อย